ผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ สาม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนบ้านกันเตรียงมุ่งมั่นดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุขอย่างยั่งยืนในทุกมิติทั้งในด้านการป้องกันการแก้ไขและการสร้างการตระหนักรู้ให้กับนักเรียนและชุมชน โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการสร้างสังคมที่ปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับเยาวชน สรุปผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้ดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน ได้แก่ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกันโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ประกาศผลห้องเรียนสีขาวและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวในทุกๆเดือน อีกทั้งโรงเรียนยังได้ดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่และอบรมให้ความรู้จัดกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด สอง มาตรการด้านการค้นหาโรงเรียนบ้านกันเตรียงมีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลโดยการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน คัดกรองจำแนกกลุ่มปลอดกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสพกลุ่มติดกลุ่มค้าเพื่อรายงานผลเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดของโรงเรียนให้หน่วยงานต้นสังกัดหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดไม่ผลักปัญหาไม่ไล่นักเรียนออกจากสถานศึกษาถ้าพบนักเรียนที่เสพและติดยาได้ดำเนินการส่งต่อเพื่อนำไปบำบัดรักษาเมื่อหายแล้วให้กลับมาเรียนตามปกติ สาม มาตรการด้านการรักษาโรงเรียนมีนโยบายในการบำบัดรักษาและได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวังโรงเรียนมีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวกสารปัญหายาเสพติดใช้เครือข่ายผู้ปกครองและนักเรียนแกนนำช่วยสอดส่องพฤติกรรมเสี่ยง ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการโรงเรียนบ้านกันเตรียงประกาศนโยบายเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขกิจกรรมห้องเรียนสีขาวโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่การจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติดตั้งคลินิกเสมารักษ์และติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์และโรงเรียนจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายดำเนินกิจกรรมร่วมกันกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice หนึ่งในนวัตกรรมที่โดดเด่นของโรงเรียนคือการใช้ระบบห้องเรียนสีขาวที่นักเรียนมีบทบาทในการดูแลกันเองผ่านการทำงานของคณะกรรมการห้องเรียนสีขาวสี่ฝ่ายโดยมีครูที่ปรึกษาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้โรงเรียนยังได้ดำเนินโครงการชาลดบุหรี่เคที่โปรดักชั่นที่ช่วยส่งเสริมป้องกันและแก้ไขปัญหาการสูบบุหรี่ภายในโรงเรียน เนื่องจากโรงเรียนบ้านกันเตรียงมีพื้นที่ในเขตบริการจำนวน สี่ หมู่บ้าน ประชาชนส่วนใหญ่เป็นผู้ปกครองของนักเรียนที่สูบบุหรี่ เมื่อมีการสูบบุหรี่ของบุคคลในครอบครัวทำให้เสี่ยงต่อการที่จะทำให้เยาวชนเริ่มสูบบุหรี่ตั้งแต่อายุน้อยโรงเรียนได้พบว่าสมุนไพรในท้องถิ่นที่มีสรรพคุณช่วยลดอาการอยากบุหรี่ได้คือหญ้าดอกขาว จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยให้ประชาชนเลิกบุหรี่ได้ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งในการป้องกันการสูบบุหรี่ในนักเรียน ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษากับสถานศึกษาในสังกัด โรงเรียนบ้านกันเตรียงได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการได้แก่ โรงเรียนบ้านหนองจงโลง โรงเรียนบ้านตะเคราะห์ โรงเรียนบ้านบึงบ่ออุ่น โรงเรียนขนาดมอนพิทยาคม โรงเรียนแร่วิทยา โรงเรียนบ้านหนองคูใหญ่ โรงเรียนบ้านสามโค วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ และโรงเรียนอนุบาลขวาวสินรินทร์จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนเครือข่ายส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติที่ดีในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา รวมถึงการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และพัฒนากิจกรรมที่เกี่ยวข้องให้กับโรงเรียนในเครือข่าย จากการดำเนินงานที่มุ่งมั่นและต่อเนื่อง ตลอดจนการส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนางานอย่างมีประสิทธิภาพ อันเป็นผลสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในนามตัวแทนโรงเรียนบ้านกันเตียงดิฉันนางสาวเฉลิมขวัญสุปิงคลัดผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกันเตียงขอขอบคุณค่ะ